สวัสดีครับพบกับผมพี่ยุ่งอีกแล้วนะครับผมกับวันนี้ กับบทเรียนถอดคำคมนะครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มีคำคมดีๆที่อยากจะนำเสนอให้กับทุกคนได้รู้กันนะครับผมกับคำคมวันนี้นะครับขออนุญาตดูก่อนนะครับผมอยากขึ้นที่สูงอย่ากลัวความเหน็บหนาว อยากคว้าดวงดาวอย่ากลัวความเหนื่อยหนักโอ้โหเป็นคำพูดที่ทรงพลังมากเลยนะครับทุกคนครับทีนี้เราจะมาถอดบทเรียนกับคำคมนี้กันนะครับผม ในประโยคแรกที่บอกว่านะครับผมอยากขึ้นที่สูงอย่ากลัวความเหน็บหนาวนะครับผมสิ่งนี้เนี่ยเป็นการอธิบายให้เราเห็นภาพว่า เมื่อเรานั้นกำลังขึ้นสู่ที่สูงนะครับผม มันเหมือนเปรียบเสมือนกับการไต่เต้าผลงานของเราให้คิดสภาพถึงเวลาเราทำงานเราเรียนหรือเรากำลังไขว่คว้าอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนเวลาที่เรากำลังไต่เขาหรือว่าปีนบันไดขึ้นสู่ที่สูงนั่นเองนะครับผมโดยที่เรานั้นต้องอย่ากลัวความ เหน็บหนาวนั่นหมายความว่าความเหน็บหนาวเนี่ยเป็นเหมือนกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราอาจจะเป็นความท้อความคิดด้านลบ ความหงุดหงิดหรือความไม่ได้ดังใจต่างๆเปรียบเสมือนสิ่งนี้ที่ทำเข้ามาทำให้เรานั้นอ่อนแอลงนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับผมอยากคว้าดวงดาวนะครับผมอย่ากลัวความเหนื่อยหนักโหสิ่งนี้เป็นคำคมที่แข็งแรงมากๆนะครับสำหรับผมแล้วเพราะว่า ดวงดาวเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป้าหมายที่เราอยากจะไขว่คว้ามันนะครับผมอาจจะหมายถึงการที่เราได้เป็นคนที่อยู่บนจุดสุดยอดนะครับผมมีผลงานดีๆได้รับตำแหน่งดีๆหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมและเป็นการที่เราเน้นย้ำว่าเรานั้นมีเป้าหมายที่กำลังต้องเดินต่อไปอยู่นั่นเองนะครับผมโดยที่เป็นการเน้นย้ำในประโยคสุดท้ายอีกว่าอย่ากลัวความเหนื่อยหนักนะครับผมก็นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราจะไขว่คว้าดวงดาวนะครับผมอุปสรรคต่างๆเราเจอแน่นอนแต่เพียงแต่ว่าเราอย่านอท้อต่อความเหนื่อยนั่นเองนะครับผมพี่น้องเป็นคำคมที่ดีมากเลยใช่ไหมครับผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้เรียนรู้และได้รับสิ่งดีๆจากคำคมนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ